ว นึกถึงชื่อ นึกถึงว่าเป็นญาติแบบไหน ประเภทแบบไหน แล้วก็อุทิศส่วนบุญกุศลเพราะเวลาพวกเรา เมื่อเราทำบุญแบบนี้ ญาติของเราที่ล่วงลับไปแล้วเขาจะมา อยู่ที่นี้แต่พวกเรามองไม่เห็น แต่เขาก็รออยู่ที่นี้บางครั้งก็เราทำบุญ แต่ไม่ได้นึกถึงญาติเขาก็รออยู่จนถึงพวกเรา อุทิศให้กับเขา ถ้าเมื่อพวกเราอุทิศให้ก็เขาอนุโมทนาได้ แต่ถ้าพวกเราไม่ได้อุทิศให้เขาอนุโมทนาไม่ได้นี่คือ เรื่องพิเศษ โดยเฉพาะ หลังจากเสียชีวิต เกิดมาในสถานที่อัตภาพ มีอัตภาพบางอัตภาพ รับบุญกุศลโดยตรงไม่ได้ เราต้องแบบอุทิศให้ แค่นั้นเองแต่ถ้าอุทิศให้เขารับได้ถ้าไม่อุทิศให้ก็ เขารับไม่ได้ เช่นถ้ายกตัวอย่าง คิดว่ามี คนยากจน มาที่นี้มาร้านนี้แต่เขาไม่มีตังค์ เขาก็รออยู่ข้างนอก คนมาร้านแล้วก็ สั่งกาแฟโกโก้ขนมแล้วก็กินเต็มที่ เป็นยังไงเขาก็แบบ มองดูแทนเขาไม่มีตังค์ แต่ พอดีมีคนนึงก็เข้ามาร้าน เขาคนใจดีเขาก็ใช้เงินส่วนตัวซื้อขนมเค้กหรือโกโก้หรืออะไรสักอย่างซื้อให้กับเขา เมื่อซื้อแล้วก็คืนให้กับเขา เขาตอนนี้กินได้ไหม ตอนนี้กินได้เพราะอะไรเขาใช้เงินตอนส่วนตัวแล้วก็ซื้อให้กับเขา อะไรก็เขากินได้ แต่เมื่อที่ยังไม่มีตังค์ไม่มีใครคืนให้เขากินได้ไหมกินไม่ได้การอุทิศส่วนบุญกุศลก็แบบนี้เลย เราก็มองดูจนถึงพวกเราอุทิศให้ ถ้าพวกเราอุทิศให้เขาก็รับได้ แต่ถ้าไม่อุทิศให้ บางอัตภาพรับไม่ได้นี่คือความหมายการอุทิศส่วนบุญกุศลแก่บรรพบุรุษญาติมิตรทั้งหลายที่เสียชีวิตล่วงลับไปแล้วดังนั้นทุกคนก็ตั้งใจนะ บุญกุศลทุกประเภทเกิดขึ้นจากกิจกรรมในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นฟังธรรมะแสดงธรรม ถวายภัตตาหารถวายสังฆทาน จากสวดมนต์เป็นต้น ก็อุทิศให้แก่ญาติมิตรนะ อิดัมมิญาตินังโหตุสุขิตาหุนตุญาตโย อิดัมมิญาตินังโหตุ สุขิตาหุนตุญาตโย อิดัมมิญาตินังโหตุ สุขิตาหุนตุญาตโย